แต่ก่อนอื่นนะพาคุณผู้ชมไปที่ความรู้สึกของชาวบ้านนะครับจะถ่ายทอดมาทุกวันครับไม่ว่าจะเป็นชายแดนทางสระแก้วก็ดีหรือชายแดนทางฝั่งของภาคอีสานก็ดีนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยจะนำเสนอความรู้สึกของชาวบ้านที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พ่อค้าแม่ค้าหลายคนก็โอดครวญนะครับว่าอยากจะให้เหตุการณ์เนี่ยมันจบลงไปสักทีหนึ่งอย่างพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวคนนี้ครับเขาบอกว่ามีอะไรยังไงให้รีบบอกแล้วก็ถ้าเกิดจะนะมีการปะทะกันเนี่ยนะครับก็พร้อม ร้านเขาเนี่ยเคยนะเกิดเหตุการณ์เขาเรียกว่าคว่ำหม้อก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว คว่ำหม้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็คือเป็นเชิงสัญลักษณ์แหละขายอยู่บางทีเขาก็ ในวัตถุดิบต่างๆก็อาจจะเก็บไว้ขายได้หลายวันแต่คว่ำหม้อก๋วยเตี๋ยวในความหมายของพ่อค้าคนนี้ก็คือ ก็ทิ้งหมด
ไม่เอาแล้ว
นะครับเขาบอกเขาพร้อมจะคว่ำหม้อก๋วยเตี๋ยวแบบนี้เป็นครั้งที่สองนะครับทันทีที่เสียงปืนดังขึ้นแต่ยังไงก็อยากจะให้ภาครัฐเนี่ยเร่งรัดดำเนินการหน่อยนะครับไปดูบรรยากาศโดยรวมครับที่ชายแดนอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับก็จะเห็นว่าตลาดนัดที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยแม้ว่าสถานการณ์ความไม่สงบยังคงตึงเครียดแต่ก็คึกคักนะฮะ ก็จะเห็นว่ามีคนออกมาจับจ่ายใช้สอยออกมาซื้อของขายของกันอย่างนะเนืองแน่นนะครับ ขณะเดียวกันเขาบอกว่าแม้ว่าสถานการณ์จะดูเหมือนปกติเนี่ยแต่ว่าก็พร้อมที่จะอพยพอยู่ตลอด อย่างพ่อค้าขายเครื่องในนะครับชื่อว่าคุณวันลบชัยอินอายุ 45 ปี เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยหวั่นกับสถานการณ์ชายแดนแต่ชีวิตมันก็ต้องสู้จนนาทีสุดท้ายเพราะก็ต้องหารายได้ครับเขาบอกโชคดีนะที่ช่วงนี้เนี่ยมีโครงการคนละครึ่ง plus เข้ามาช่วยได้บ้าง ตอนนี้ตัวเองก็เก็บของเตรียมแล้วครับหากเกิดเหตุปะทะต้องอพยพครั้งนี้เดี๋ยวจะรอจนได้ยินเสียงปืนดังขึ้นก่อนแล้วจะค่อยอพยพ
วันๆอยู่ครับย่านอยู่ครับ แต่ว่าชีวิตก็ต้อง แบนต่อไปครับ จนนาทีสุดท้ายครับ
ตอนนี้เฮาก็ รายได้เป็นจังไดครับ
ไปได้ก็ตกอยู่ครับบ่ คือตาตกก่อนครับอันนี้ก็ตกลงยอดลดลง แต่ที่ขายได้ก็บ่ได้ครับ ต้องขายแรงต้องมาขายเช้านะครับระบายของออก
เรา รายการคนละครึ่งนี่สามารถซอยเหลือเขาได้บ่
ครับซอยได้อยู่ครับบ่บันไดครับซอยได้อยู่
แล้วเขาวางแผนจังไดครับถ้าเกิดว่าสมมุติมันเกิดเหตุการณ์ตอนเขาขายของ
มันก็ เกิดเหตุการณ์ขายของก็จังไงล่ะครับ ผมก็ต้องมีเสียงมันครับไม่ค่อยติดไฟครับ
สิเก็บพันบ่ล่ะ
ครับผม
เตรียมแผนเก็บของไว้ที่ไหน
ครับเก็บของเก็บไว้แล้วครับของเก็บกระเป๋าไว้แล้ว ตอนนั้นมือใดก็ไปครับ
เขาบอกเขาอพยพมาแล้ว3ครั้งนะครับชีวิตลำบากมากเลยเพราะอพยพแต่ละครั้งก็มีค่าใช้จ่ายอยากให้รัฐบาลเร่งดำเนินการให้มันจบๆจะทำยังไงก็ขอให้รีบทำนะครับ ก็หลายพื้นที่ก็สะท้อนมาฮะพ่อค้าแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวเห็นที่สุรินทร์ก็บอกว่าพร้อมจะคว่ำหม้อก๋วยเตี๋ยวนะพร้อมจะเลิกขายเลยขอให้บอก นะครับแต่บอกแล้วก็ให้รีบจัดการให้มันจบ เนี่ยสะท้อนมาทุกวันนะ
ใช่
ความเห็นก็จะลักษณะแบบนี้
ส่วนใหญ่ก็จะบอกแนวเดียวกัน
ครับ
นะบอกว่าก็อยากให้แบบทีเดียวจบเลยนะครับ